สวัสดีค่ะ มาอยู่กับเพลงซ่าหมาแสบแล้ววันนี้เราจะมากินขนม เออเออเขาเรียกว่าอะไรอะ ที่มันเออมันจะเหนียวเหนียวมันสลามแล้วมันสามารถเป่าฟองได้ด้วยนะคะ โอเค เป็นของเออคนเกาหลี โอเค เราจะมาแกะกัน แกะแกะแกะเออ อ๋อเจ็บแล้ว อุ๊ยทุกคนแกะยากอยู่ นะ แกะยาก อุ้ย โอเค โอ้โห เราแกะมาก็บุบเลย เขาก็จะแถม เอิมเออ ก็จะ นี่เขาก็จะแถมตัวหลอดมาสองอัน เอาไว้พูดรักเป่าเป่าเออ ใช่ แล้วก็ โอ้ยแต่ดูเหมือนน้ำเลยนะทุกคน ที่มันเหลวนะ ขอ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 ให้มันไปอยู่ข้างล่างให้หมด ขออภัยเสียงต่างๆนานา ตรงนี้มีทั้งเสียงนก เสียงเด็ก เสียงฟ้า เนื่องจากฝนตก เอ้ย ฝนจะตก เออ ไม่ได้ เอา เอาตั้ง เอาตรงนี้ ที่ตั้ง ขออภัยที่มุมมองเป็นแบบนี้เพราะว่าใช้ เออ ที่ตั้งมือถือได้ เออ เออ แกะยากอ่ะ เออ โอเค ตัดไปตอน แกะเสร็จก็ได้ ตัด ตัด ล่ะโอเคทุกคนหลังจากที่ดิฉันเพซ่า พากันช่วยกันแกะกับคุณแม่ โอ้ยเหนียวเหนียวหน้าตาอุ้ย เหนียวติดมืออ้าว หน้าตาก็จะประมาณนี้เอิมแต่ก็ยังแกะไม่ได้ เขาไม่มีให้เปิดตรงนี้แต่มันเปิดไม่ได้โอเคตัดไปอีกรอบอันนี้เอาจริงละ ทุกคนหลังจากที่เราได้พี่ส้อมมาช่วย เออมันก็ไปรู้แล้วพอให้หลอดแทง เข้าไปได้นะ โอเค เอาพี่ส้มไปให้คุณแม่ดีกว่าคุณแม่ถือพี่ส้มให้หน่อยค่ะ นี่เอาพี่ส้มไป เราจะมาแกะน้องหลอดกัน ต้องใช้ที่ตั้งด้วย โอเคแล้วก็ตั้งเรียบร้อยนะคะก็อนุญาตที่ภาพมันเป็นแบบนี้เพราะว่าใช้ที่ตั้ง แกะยากจัง อีกแล้วนะพี่หลอด แกะยากแกะเย็นจริงๆแล้วฉันจะทำยังไง จะต้องไปพึ่งพี่ กรรไกรนะคะโอเคค่ะ กรรไกร ตัดให้หน่อยค่ะ ทุกคนหลังจากที่เราไปให้พี่กรรไกร ช่วยเราเดี๋ยวก็จะ ได้มันประมาณนี้แล้ว น้องหลอดของเรา แทงไปเลยได้ไหมนี่ไม่ได้ไม่ได้ต้องหยิบออกมาแบบนะทุกคน ตายละ แป๊บนึงนะคะ ขออภัยดูภาพนิ่งไปก่อนค่ะ ขอถือเออหลอดแป๊บนึงนะคะ แล้วก็แทงลงไปอ่ะ อันนี้ เห็นไหม อ้าวเห็นไหมที่เราแทงเนี่ยเนี่ยขอให้ดูเลย อ่ะ นี่ แทง เออลืมไปแล้วคุณผู้ชมจะเห็นฟองได้อย่างไร เพราะว่าเนื่องจากพลาสติกมันออกไม่หมดเออไม่เป็นไรค่ะ แล้วเราจะเป่ายังไงนี่ ปะเตอะ โอ้ยเป่าไม่ได้ แป๊บนึงนะ ดูตรงนี้ก็แล้วกัน ดูดูเดี๋ยวเราก็จะเป่านะ ทุลักทุเล เห็นกันไหม โอ้โห ยากเย็นจริง แต่เป็นยูทูบเบอร์ ไม่มีใครมาช่วยถ่ายเลย โอ้โหโอ้โห แล้วนี่คิดจะทำอย่างไร เห็นในภาพนี้ก็แล้วกันนะคะ ก็ดูดกิน อร่อย อร่อยชุดๆเห็นกันหรือเปล่าอ่ะอุ๊ย มันค่อยๆลงไป ขอโทษสำหรับเสียงรบกวนต่างๆด้วยเพราะว่าตอนนี้ เจ้านางฟ้าเขาร้องครึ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 งอะไรไม่รู้ค่ะ อ้าวเห็นไหมเนี่ย ใครไม่เห็นก็ ขออภัยด้วย เนื่องจาก เอิม เพิ่งตื่นจากการนอนไม่ใช่นอนหลับนะนอนเล่น โอเค สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ไม่ได้ ที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แป๊บหนึ่ง ต้องทำมือด้วย เสร็จช่องเรากดไลค์อุ้ยเล็บดำจุง กดแชร์กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งกงกิ่งกงกิ่ง ด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่ พลาด คลิปใหม่ๆที่ออก จะได้แจ้งเตือนว่า เพลงซ่าหมาแสบลงคลิปแล้วก็จะมีชื่อคลิป ขึ้นมาทุกคนก็กดมาเลยรักทุกคนโอเคบ๊ายบาย เออเออไปตรงไหนดีจุ่มตรงไหนดี ตัวนี้ดีกว่า บ๊ายบายครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย ไปเอา